พบโลก
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับขอต้อนรับสู่พบโลกกับวันจันทร์ที่ 18 พฤศจิกายนเมื่อคืนนี้เพิ่งผ่านการลอยกระทงไปนะครับเมื่อคืนนี้วันลอยกระทง ก็วันนี้ท้องฟ้าสดใสนะครับที่นครปฐมนี่ที่ผมอยู่นี่ ฟ้ายังมีดวงจันทร์ที่งดงามนะครับจันทร์เต็มดวงที่งดงาม ก็คงมีความสุขกันไปเมื่อคืนนี้นะครับอย่างน้อยที่สุดก็เป็นความสุขที่อยู่ หลังจากที่เราเครียดกันมากับการเมืองค่อนข้างมากทีเดียวนะครับ เราเริ่มกันที่ฟิลิปปินส์ครับฟิลิปปินส์ก็คงหม่นหมองเหมือนเดิมนะครับมันมีภาวะที่หม่นหมอง จากพายุนะครับที่ทำให้ชีวิตหลายๆชีวิตต้องสูญเสียไป รัฐบาลจีนเพิ่งประกาศความพร้อมนะครับส่งหน่วยกู้ภัยและทีมแพทย์ ลงพื้นที่เกาะเลเตของฟิลิปปินส์เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะครับจากมหาไต้ฝุ่นไฮเยียนแล้วนะครับ ภายหลังถูกโจมตีอย่างหนักนะครับ สัปดาห์ที่แล้วเราก็พูดถึงประเด็นนี้นะครับว่าจีนถูกโจมตีอย่างหนัก ว่าจะไม่บริจาคให้กับฟิลิปปินส์นะครับแต่ว่าตอนนี้ ก็บริจาคแล้วนะครับ การถูกโจมตีนั้นก็คือการถูกโจมตีว่าบริจาคเงินช่วยเหลือไม่สมกับเป็นชาติมหาอำนาจนะครับและให้ความช่วยเหลือล่าช้า นะครับบางคนก็บอกว่าไม่ควรจะช่วยเหลือเพราะมีกรณีพิพาทกันอะไรแบบนั้นซึ่งทำให้เสียภาพลักษณ์หมดนะครับ โดยเฉพาะเมื่อเปรียบเทียบกับสหรัฐอเมริกานะครับเพราะความสัมพันธ์ของจีน กับฟิลิปปินส์นั้นไม่สู้ดีจากข้อพิพาททางทะเลนะครับก็นำมาสู่ ข้อขัดแย้งต่างๆกระทรวงต่างประเทศจีนก็แถลงว่าจับตาดูสถานการณ์มาโดยตลอดนะครับและพร้อมจะส่ง หน่วยกู้ภัยลงไปยังพื้นที่ที่ประสบภัยพิบัติหนักที่สุดนะครับหลังจากได้ส่งเงินช่วยเหลือ มูลค่าราว 48 ล้านบาทพร้อมด้วยเต็นท์และก็ผ้าห่มหลายหมื่นชิ้นไปแล้วนะครับ ด้านพลเรือตรีมาร์คซี มอนโกเมอรีนะครับผู้บัญชาการเรือรบ จอร์จวอชิงตันของสหรัฐก็กล่าวว่าปฏิบัติการช่วยเหลือของสหรัฐในครั้งนี้ เป็นประโยชน์อย่างมากทั้งในแง่ยุทธศาสตร์และความร่วมมือระหว่างกองทัพนะครับทั้งยังย้ำถึงจุดยืน ของสหรัฐต่อประเทศที่เป็นพันธมิตรครับ นายรามอน แคสซิเปอร์นะครับซึ่งเป็นนักวิเคราะห์การเมืองของฟิลิปปินส์ก็ประเมินว่าความช่วยเหลือของสหรัฐและจีนนั้นมีนัยยะทางการเมืองนะครับโดย สหรัฐนั้นถือเป็นโอกาสทองสำหรับกองทัพครับถือเป็นโอกาสทองสำหรับกองทัพนะครับที่จะแสดงถึงศักยภาพในการรับมือภัยพิบัติ ไม่เพียงช่วยเฉพาะฟิลิปปินส์ที่เป็นพันธมิตรกันนะครับแต่ส่งสัญญาณถึงทุกประเทศของอาเซียนว่าการที่สหรัฐเข้ามาประจำการอยู่ในภูมิภาคนี้ ก็เพราะตั้งใจและก็อาจจะส่งผลกระทบต่อจีนนะครับ จนสูญเสียสถานะการเป็นผู้นำของโลกและภูมิภาคนี้ไปนะครับนี่คือน้ำใจนะครับน้ำใจไปแสดงอะไรบางอย่างเกี่ยวกับน้ำใจที่มัน ไม่เข้าตาไม่เข้าความรู้สึกเนี่ย ก็จะได้รับผลในลักษณะแบบนี้นะครับ ในวันเดียวกันนะครับประธานาธิบดี เบเนดิกอาคิโนนะครับผู้นำของฟิลิปปินส์ซึ่งถูกโจมตีว่ารับมือวิกฤตครั้งนี้ล่าช้าเหลือเกินนะครับกล่าวหลังจากได้เข้าเยี่ยมพื้นที่ประสบภัยโดยเรียกร้องให้ทุกฝ่ายอดทนและก็อย่าหมดหวังนะครับแต่ว่าก็ถูกโจมตีไปซะแล้วนะครับว่า เข้าช่วยเหลือครั้งนี้ค่อนข้างช้าเหลือเกินนะครับ ไหนๆเราพูดถึงจีนแล้วครับไปในเรื่องของเบบี้บูมนะครับของจีน หวังเฟิงนะครับอาจารย์ประจำภาควิชาสังคมมนุษยวิทยามหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียเออร์ไวน์สหรัฐอเมริกานะครับ ได้วิเคราะห์ถึงการที่รัฐบาลจีนผ่อนผันการบังคับใช้นโยบายลูกคนเดียวมานานกว่า3ทศวรรษนะครับ ว่าจะไม่ก่อให้เกิดยุคเบบี้บูมหรือประชากรวัยทารกเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับเพราะจะมีผลกับพ่อแม่ชาวจีนเพียง 1-2 ล้านคน ที่จะทำให้มีทารกจีนเกิดใหม่ไม่เกิน 16 ล้านคนต่อปีเท่านั้นครับ ขณะที่คนรุ่นใหม่ส่วนใหญ่นะครับจะเลือกที่จะมีลูกเพียงคนเดียวอยู่ดีครับจากการผ่อนปรนนโยบายลูกคนเดียวก็จะมีพ่อแม่ชาวจีนราว 15-20 ล้านคนนะครับจะได้รับอนุญาตให้มีลูกคนที่สองต่อเมื่อผู้นั้นมีคู่สมรสเพียงคนเดียวนะครับและไม่มีญาติพี่น้อง แต่นายเซียกเกาหลงนะครับวัย 30 ปีและภรรยา เป็นตัวอย่างหนึ่งที่ตัดสินใจไม่มีลูกอีกนะครับโดยให้เหตุผลว่าทุกวันนี้ตนต้องประสบกับภาวะค่าครองชีพที่สูงขึ้น รวมถึงภาวะกดดันจากสังคมที่มีแต่จะเพิ่มขึ้นนะครับมีลูกเพิ่มขึ้นในจีนเนี่ยมัน ก็อย่างนี้แหละครับมันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม การเลี้ยงลูกคนหนึ่งก็ไม่ใช่จะเลี้ยงกันง่ายๆนะครับมันต้องใช้เงินเลี้ยงค่อนข้างเยอะในโลกปัจจุบันนี้ครับ ไปที่มาลดีฟนะครับมีเรื่องวุ่นวายนะครับเลือกตั้งกันไม่รู้จะจบกันสักทีนะครับเพราะว่าเลือกไปก็ไม่รับรองกัน แต่ตอนนี้ครับอับดุลลาจามีนวัย 54 ปีครับน้องชายต่างบิดาของอดีตประธานาธิบดี มามูนอับดุลกายูมนะครับผู้ผูกขาดเก้าอี้นี้ มานานกว่า 30 ปีก็สาบานตนเป็นประธานาธิบดีมาลดีฟนะครับหลังชนะการเลือกตั้งรอบที่ 2เหนือนายโมฮัมเหม็ดนาซีดผู้ชนะการเลือกตั้งรอบแรกด้วยคะแนนร้อยละ 51.6 ไปอย่างไม่คาดคิดครับหลังความวุ่นวายทางการเมืองยืดเยื้อมาเกือบ 2 ปีนะครับ นายจามีนกล่าวว่าตอนนี้ประเทศต้องการความมั่นคงและก็หวังว่าจะได้รับความร่วมมืออย่างดีจากนาซีสนะครับ ร่วมกันจัดการกับปัญหาใหญ่ของประเทศมากกว่านะครับส่วนสหรัฐอเมริกาและอินเดียแถลงยินดีนะครับแสดง ถึงความยินดีพร้อมกับแสดงความหวังที่จะได้ร่วมงานกันในอนาคตนะครับส่วนนายนาซิสนะครับกล่าวยอมรับความพ่ายแพ้และว่าถึงอย่างไรก็ดีใจที่ประเทศได้ผู้นำจากการเลือกตั้งตามระบอบประชาธิปไตยนะครับนี่ก็ พลิกมาชนะในรอบที่2นี้ 51.6 นะครับ ได้ร้อยละ 56.
51.6 ก็ชนะไปนะครับนี่เป็นในมาลดีฟที่ยุ่งกันมาตลอดแต่ว่าเป็นเมืองที่สวยนะครับใครๆก็อยากไปเที่ยวมาลดีฟกัน เลือกตั้งนี่ที่ชิลีเมื่อวานนี้ก็มีการเลือกตั้งครับ แล้วก็มีการเลือกตั้งประธานาธิบดีโดยมิเชล บาเชเรตนะครับผู้นำพรรคสังคมนิยมชิลี ว่าจะหวนคืนตำแหน่งผู้นำประเทศอีกครั้งนะครับหลังจากเคยดำรงตำแหน่งในปี 2549 ถึง 2553 ครับ ครั้งนี้นะครับการเลือกตั้งในครั้งนี้ก็ได้ชูนโยบายปฏิรูปการเมืองและเศรษฐกิจจนมีคะแนนนำผู้สมัครอีก 8 คนมาโดยตลอดนะครับรวมถึงนางเอเวอรินแมทชัยนะครับจากพรรคร่วมรัฐบาลที่ส่วนตัวแล้วก็เป็นเพื่อนกันนะครับก็จับตา ดูผู้นำคนใหม่ของชิลีนะครับมิเชลบาเชเรตนะครับเคยเป็นผู้นำไปแล้วในช่วงปี 2549 ถึง 2553 ครับนโยบายหลักก็คือปฏิรูปการเมืองและเศรษฐกิจจนนะครับก็เหมือนข้อเรียกร้องในบ้านเราขณะนี้ต้องปฏิรูปการเมืองนะครับไม่งั้นมันก็ มีอะไรหลายสิ่งหลายอย่างนี่วุ่นวายไปหมดแหละครับ ที่ซินเกียงนะครับ ก็มีปัญหาเดิมแหละครับก็คือมีการ ใช้ความรุนแรงต่อกันอีกแล้วนะครับสถานการณ์ความขัดแย้งในมณฑลซินเกียง ซึ่งอยู่ทางภาคตะวันตกเฉียงเหนือของจีนนะครับก็ปะทุขึ้นมาอีกระลอกหนึ่งครับเมื่อผู้ประท้วงชาวมุสลิมอุยกูร์ ใช้มีดและขวานนะครับโจมตีสถานีตำรวจในจังหวัด คาชกาเขตปกครองตนเองของซินเกียงอุยกูร์นะครับทำให้ตำรวจเสียชีวิต2นายด้วยกัน ส่วนตำรวจใช้ปืนยิงชาวอุยกูร์เสียชีวิต9รายแล้วก็บาดเจ็บอีก2คนนะครับ นายดิลซัตแล็กซิสนะครับโฆษกกลุ่มมุสลิมอุยกูร์พลัดถิ่นในเมืองมิวนิก ประเทศเยอรมนีนะครับได้เผยว่าชาวอุยกูร์ถูกตำรวจยิงใส่ก่อนครับ หลังเหตุการณ์ก็ยังถูกจับไปอีก10คนพร้อมเรียกร้องให้ประชาคมโลกนะครับเร่งหามาตรการฉุกเฉินเพื่อหยุดยั้งรัฐบาลจีนจากการใช้กำลังกับกลุ่มผู้ประท้วงนะครับแล้วก็เปิดโอกาสให้ชาวอุยกูร์นั้นสามารถใช้สิทธิทางกฎหมาย ในการสู้คดีได้ครับนั่นเป็นข้อเรียกร้องสำคัญที่สุดแหละครับทั้งนี้เมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะครับชาวอุยกูร์3รายก็ขับรถพุ่งชนที่จัตุรัสเทียนอันเหมินเป็นข่าวดังไปทั่วโลกแหละครับเราก็นำมาพูดถึงกันวิเคราะห์ถึงกันนะครับ แล้วก็มีผู้เสียชีวิตทั้งหมดในตอนนั้น5รายบาดเจ็บ40คนครับส่วนรัฐบาลจีนก็เรียกเหตุการณ์นั้นว่า เป็นการก่อการร้ายนะครับตอนนั้นถือว่าเป็นการก่อการร้ายก็เลยเป็นประเด็นหลักๆนะครับที่ ได้วิเคราะห์ถึงกันในโลกนี้แหละครับเกี่ยวกับอุยกูร์กับรัฐบาลจีนนะครับก็มีการกล่าวหากันสารพัดนะครับในเงื่อนไขอย่างนี้ ก็เป็นเรื่องของเชื้อชาตินะครับเป็นประเด็นที่ต้องถือว่าต้องระมัดระวังอยู่เหมือนกัน มีข่าวนะครับ เกี่ยวกับวิกฤตของความหิวโหยเนี่ยนะครับมันก็เป็นเรื่องหนึ่งที่น่า น่าขบคิดในโลกของวันนี้มีคนหิวโหยเยอะครับที่ฟิลิปปินส์เนี่ยเราก็จะเห็นภาพนะครับมีภาพภาพหนึ่งซึ่ง เผยแพร่ไปก็คือมี อะไรล่ะครับชาวฟิลิปปินส์กรูเข้าไปรับน้ำดื่มจากเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพสหรัฐ ที่ต้องอาศัยการขนส่งทางอากาศในหมู่บ้านที่ห่างไกลนะครับทางเหนือของเมืองทานคูบานก็จะเห็นภาพเด็กๆมีผู้คนเข้าไปแย่งนี่คือน้ำดื่มนะครับก็เป็นภาวะแบบนั้นก็คือในฟิลิปปินส์นี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับวิกฤตความหิวโหยจาก เหตุการณ์ของวาตภัยเนี่ยมันก็เป็นเรื่องใหญ่นะครับเรื่องใหญ่ในขณะนี้แต่ว่านะครับมีข่าวจากการประมูลภาพ Three Studies of Lucian Freud นะครับของ Francis Bacon ศิลปินชื่อดังชาวอังกฤษนะครับด้วยราคา 142.2 ล้านดอลลาร์นะครับหรือราว 4,260 ล้านบาทนะครับขึ้นก็ การประมูลครั้งนี้ก็เลยขึ้นทำเนียบงานศิลปะที่มูลค่าในการประมูลสูงที่สุดเป็นประวัติการณ์นะครับแน่นอนว่าคุณค่าของศิลปะหรือราคาของศิลปะนะครับราคาของคนจะไม่อาจตีตราได้ด้วยเงินทองนะครับ แต่กรณีปลุกกระแสให้สังคมออนไลน์โพสต์แสดงความคิดเห็นอย่างดุเดือดนะครับหลายคนมองว่าแม้ผู้ประมูลมีสิทธิ์ใช้จ่ายเงินตนเอง เพื่อให้ได้มาซึ่งชิ้นงานของศิลปะ แต่จำนวนเดียวกันนี้นะครับจำนวนของการประมูลศิลปะเนี่ยแหละครับสามารถต่อชีวิตให้กับคนยากไร้ได้มากถึงครึ่งค่อนโลกเลยนะครับ ก็เงินถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ 4,260 บาทเนี่ยช่วยชีวิตของ คนยากไร้ได้ครึ่งค่อนโลกแล้วครับองค์การอาหารและเกษตรกรรมแห่งสหประชาชาติ FAO นะครับได้ระบุว่าระหว่างปี 2553 ถึง 2555 ครับ ประชากรโลกนะครับ 870 ล้านคนจากทั้งหมด 7,100 ล้านคนนะครับหรือ 1 ใน 8 คนนั้น ต้องเผชิญหน้ากับภาวะขาดสารอาหารเรื้อรังนะครับแม้สถิติปัจจุบันนี้จะชี้ว่าอัตราความหิวโหยนะครับโดยรวมนั้นลดลงเช่นภูมิภาคเอเชียและแปซิฟิกนะครับลดลงกว่า30% จากผู้หิวโหย739ล้านคนตอนนี้เหลือ563ล้านคนมันก็เหลือในจำนวนมากอยู่ดีแหละนะครับ แต่แอฟริกานะครับทวีปแอฟริกากลับมีผู้คนหิวโหยเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับจากเดิม175ล้านคนก็เป็น239ล้านคนนะครับมากขึ้นถึง64ล้านคนครับเมื่อรวมกับประชากรขาดอาหารในเอเชียแปซิฟิกและละตินอเมริกาที่ลดลงแล้วนะครับยอดรวมของประชากรโลกที่ต้องได้รับการดูแลกลับมีมากกว่า850ล้านคนครับการขาดแคลนอาหารหรือ ต้องกินอาหารที่ไม่ถูกสุขลักษณะนะครับเพื่อประทังชีวิตยังเป็นต้นตอของโรคอันตรายนะครับทานอาหารที่ไม่ถูกสุขลักษณะนี่อันตรายมากนะครับเป็นต้นตอของโรคอันตรายแล้วก็นำมาซึ่งความสูญเสียทั้งโรคขาดสารอาหารการขโมยนะครับอหิวาตกโรครวมถึงการเสียชีวิตจากทุพพิกภัยนะครับหมายถึงความหิวโหยกว่า4รายต่อวันนะครับ4รายต่อวัน และแม้เงิน1ดอลลาร์นะครับสำหรับบางคนจะไม่มีค่าอะไรครับแต่มีความหมายเสมอ สำหรับผู้ขาดแคลนอันนี้เป็นความต่อเนื่องนะครับมีการวิเคราะห์กันค่อนข้างละเอียดทีเดียวเกี่ยวกับชีวิตหรือวิกฤตของความหิวโหยนะครับว่าถ้าคุณใช้เงินถือจะเป็นปัจเจกเป็นความร่ำรวยส่วนตัวของคุณมีความเป็นเฉพาะตัวใช้เงินถึง 4,260 ล้านเนี่ยไปประมูลภาพเดียวเนี่ยนะครับมันอาจจะเป็นภาพที่มีค่าแล้วก็ตีราคาไม่ได้นะครับมันเป็นนามธรรมมากเลยเงื่อนไขแบบนี้แต่ว่าถ้าคิดถึงในเชิงรูปธรรมจริงๆสำหรับสิ่งที่มันปรากฏในโลกเนี่ย มันทำให้เราต้องคิดนะครับว่ามันมีอะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่ในโลกของปัจจุบันนี้ซึ่ง มันอยู่ในเงื่อนไขของความยากจนนะครับและต้องการความช่วยเหลือนะครับนี่เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด เรื่องหนึ่งของโลกที่จะต้องสร้างดุลยภาพให้มันดูเหมาะสมกันนะครับ ไปที่เวียดนามบ้างนะครับเวียดนามก็เจออิทธิพลจากพายุ depression โซไรดานะครับได้พัดเข้าสู่ตอนกลางของประเทศเวียดนามก็ทำให้เกิดฝนตกหนักและน้ำท่วมในหลายพื้นที่ในตอนนี้นะครับมีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย34รายครับโดยในเมือง ดานังนะครับมีผู้สูญหาย11คนแล้วก็มีบ้านเรือนได้รับผลกระทบกว่า 100,000 หลังครับดานังเมื่อก่อนก็เป็นแหล่ง ของการต่อสู้กันนะครับตอนนี้ก็เสียชีวิตไป สูญหายไปนะครับก็เยอะนะครับแล้วก็มีผลกระทบกว่า 100,000 หลังบ้านเรือนได้รับผลกระทบ นี่คือเรื่องของธรรมชาตินะครับที่มันต่อเนื่องกันไปจนทำให้เราโอ้โหรู้สึกมันน่าหวาดหวั่นอยู่ไม่น้อยทีเดียวนะครับในปัจจุบัน นะครับในปัจจุบันแล้วก็ถือว่านั่นมันไม่ใช่เรื่องของธรรมชาติโดยตรงอีกแล้วครับมันเป็นเรื่องของรอยเหลื่อม ระหว่าง ที่มนุษย์เป็นผู้กระทำเนี่ยแหละครับกับเงื่อนไขของธรรมชาตินะครับก็น่าสนใจในการมีการวิเคราะห์ออกมาดีๆนะครับเดี๋ยวเราจะนำมาเสนอให้ได้รับทราบกันครับ ที่ บังคลาเทศครับก็มีกรณีของลูกอดีตประธานาธิบดีนะครับ ก็ศาลบังคลาเทศยกฟ้องทาริกรามานนะครับทาริกรามานเนี่ยเป็นบุตรชายคนโตของนางคาริดาเซียนะครับอดีตประธานาธิบดีบังคลาเทศและนักการเมืองฝ่ายค้านผู้ทรงอิทธิพลในปัจจุบัน ก็ถูกยกฟ้องในข้อหาฟอกเงิน ท่ามกลางเสียงโห่ร้องของผู้สนับสนุนนะครับโดยเชื่อว่าการพ้นข้อหาครั้งนี้จะเพิ่มโอกาสในการกลับประเทศของนายรามานที่ถูกในประเทศจนต้องลี้ภัยไปอยู่ประเทศอังกฤษนะครับนานกว่า5ปีหลังเคยต้องโทษตัดสินจำคุก7ปีนะครับและห้ามลงสมัครเลือกตั้งอันนี้นะครับนี่ก็ข้อหาทุจริตนะครับมักจะต้องหนีไปต่างประเทศกันเสมอนะครับในบ้านเราก็มีข้อเปรียบเทียบให้เห็นชัดเรากำลังพูดกันถึงเรื่องเหล่านี้นะครับว่าจะเป็นอย่างไร ก็นั่นก็เป็นเงื่อนไขหนึ่งนะครับของผู้นำที่จะต้องพยายามทำชีวิตของตัวเองให้บริสุทธิ์ให้มากถ้าไปแผ่วพานกับสิ่งเหล่านี้เข้ามาเนี่ยมันก็ต้องมีการพิสูจน์กันอย่างนี้แหละครับอันนี้ก็ต้องใช้เวลานะครับในประเทศตัวเองไปถูกในประเทศไป5ปี หลังเคยต้องโทษตัดสินจำคุกถึง7ปีก็วุ่นวายในชีวิตแบบนี้เพราะฉะนั้นอยู่กับความชอบธรรมเนี่ยจะเป็นเรื่องที่ดีที่สุดนะครับ หรือยังไงก็ตามนะครับถ้าเรามีความชอบธรรมจริงยังไงมันก็ต้องมีบทพิสูจน์ที่ดีสำหรับชีวิตในอนาคตต่อไปแม้ว่าจะถูกอะไรครับถูกพิพากษาในเงื่อนไขใดก็ตามแต่ที่สุดแล้วเมื่อพิสูจน์ออกมาว่าเราบริสุทธิ์มันก็บริสุทธิ์แหละครับ ที่ไต้หวันนะครับมีตำรวจไต้หวันเข้าทลายแหล่งจับกุม แล้วก็จับกุมนะครับเป็นแหล่ง แก๊งค้ายาเสพติดก็เลยต้องมีการจับกุมกันครั้งใหญ่นะครับเป็นแก๊งยาเสพติดรายหลักนะครับโดยยึดของกลางได้เป็นเฮโรอีนน้ำหนัก229กิโลกรัมในลักษณะเป็นแท่งเฮโรอีนกว่า600ห่อนะครับซุกซ่อนอยู่ภายในกล่องเครื่องขยายเสียงจำนวน12กล่องในตู้ขนส่งสินค้าทางอากาศนะครับที่ถูกส่งมาจากเวียดนามนะครับการจับกุมครั้งนี้ถือเป็นการจับกุมยาเสพติดครั้งใหญ่ที่สุดในรอบ 20 ปีของเวียดนามนะครับ229 กิโลในเวียดนามมันถือว่าใหญ่ที่สุดบ้านเราอาจจะมากกว่านี้นะครับปัญหาใหญ่ของอาเซียนเรานี่ก็คือปัญหาของยาเสพติดนี่แหละครับที่ยังอะไรครับที่ยัง ระบาดกันอยู่ทั่วครับบ้านเราก็พยายามที่จะ ปราบปรามในเรื่องยาเสพติดนะครับรัฐบาลพยายาม ให้ค่าตรงนี้อยู่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับที่จะทำให้ยาเสพติดนั้นพ้นไปจากสังคมไม่อย่างนั้นนั้น สังคมที่อะไรครับสังคมที่ทำให้ ประชาชนนะครับมีความรู้สึก เจ็บปวดมันไม่มีอะไรที่จะแก้ไขได้ในที่สุดก็หันหน้าหันหลังนะครับไม่หาอะไรไม่เจอก็เข้าหายาเสพติดอันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งที่ทำให้สังคมนั้น ฟอนเฟะนะครับคือแหลกสลายเราต้องมองเรื่องสังคมกันบ้างนะครับเพราะสังคมนั้นเป็นประเด็นหลักเรามองข้ามสังคมกันค่อนข้างมากนะครับในปัจจุบันนี้แล้วก็อะไรแล้วครับมันเป็นเรื่องหนึ่งที่ทำให้ โครงสร้างของสังคมโดยรวมการอยู่ร่วมกันเนี่ยมันไม่สันติสุขนะครับอย่างสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยคงจำได้ผมนำเรื่องของญี่ปุ่นนะครับในการทำร้าย คนชรา นะครับคนทำร้ายคนชราในที่พักคนชราเนี่ยนะครับทำร้ายด้วยกายทำร้ายด้วยการ ใช้วาจาเชื่อเฉือนนะครับรวมทั้ง ไม่ดูแลอย่างดีพออะไรแบบนี้ก็ทำให้เราต้องมองกันนั่นเป็นเรื่องของคนชราครับวันนี้จะพูดถึงเรื่องของคนพิการส่วนใหญ่ก็ถูกคนใกล้ตัวทำลายเหมือนกันครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับต้องดูลักษณะแบบนี้ครับลำพังแค่ต่อสู้กับความพิการก็เป็นความทุกข์แสนสาหัสสำหรับผู้พิการนะครับที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะครับอยู่แล้วนี่คือสังคมเรามีคนพิการก็ค่อนข้างเยอะครับแต่ความจริงที่น่าเศร้าใจไปกว่านั้นก็คือน่าสลดใจไปยิ่งกว่านั้นก็คือกำลังกลายเป็นปัญหาใหญ่นะครับตอนนี้เป็นปัญหาใหญ่ปัญหาหนึ่งในประเทศญี่ปุ่นนะครับก็คือผู้พิการจำนวนมากที่ถูกทำร้ายไม่ว่าจะเป็นการทำร้ายทางร่างกายหรือทำร้ายทางจิตใจทำร้ายด้วยคำพูดคำจาจากคนในครอบครัวนะครับรวมทั้งเจ้าหน้าที่ในสถานที่พยาบาลที่มีหน้าที่ดูแลนะครับอันนี้ก็เป็นความต่อเนื่องกันที่ผมนำมาพูดถึงนะครับจากเรื่องของผู้ชราทั้งหลายตอนนี้ก็มาถึงคนพิการนะครับ AFP ได้รายงานว่านี่เป็นข้อมูลที่กระทรวงสวัสดิการสังคมของญี่ปุ่นนะครับสำรวจใหญ่มีการสำรวจใหญ่ทำการสำรวจใหญ่ทั่วประเทศ เป็นครั้งแรกในระยะเวลากว่า 6 เดือนนะครับแล้วก็พบว่าผู้พิการทางร่างกายและผู้พิการทางจิตนะครับมีหลักฐานยืนยันว่าถูกทำร้ายจริงๆครับอยู่ 1,699 รายแต่ในผู้พิการที่ตกเป็นเหยื่อความรุนแรงเหล่านี้มีอยู่เกือบ 80% นะครับที่ถูกทำร้ายโดยญาติของตัวเองครับ ถูกทำร้ายโดยคนในครอบครัวหรือคนดูแลนะครับรวมทั้งเจ้าหน้าที่ในบ้านพักคนชราครับ ทั้งนี้ในรายงานระบุถึงรูปแบบผู้พิการที่ถูกกระทำว่ามีทั้งการถูกทำร้ายทางร่างกายถูกดุด่าพูดจาทำร้ายจิตใจนะครับหรือถูกทิ้งขว้างไม่สนใจดูแลนะครับหรือถูกจำกัดเงินจากคนในครอบครัวหรือคนที่มีหน้าที่คอยดูแล จากข่าวเนี่ยนะครับจากข่าวนี้กระทรวงสวัสดิการสังคมของญี่ปุ่นได้สำรวจงานนี้ขึ้นมาครับหลังจากที่ญี่ปุ่นได้ออกกฎหมายคุ้มครอง ผู้พิการนะครับและป้องกันการถูกกระทำที่ล่วงละเมิด ผู้พิการดังกล่าวซึ่งมีผลบังคับใช้เมื่อปลายปี 2555 ก็ปีที่แล้วนี่เองนะครับแล้วก็พบด้วยว่า ยังมีผู้พิการจำนวนไม่น้อยที่ตกเป็นเหยื่อถูกเจ้าหน้าที่ในสถานพยาบาลหรือบ้านพักคนชราทำร้ายหรือแม้แต่ในสถานที่ทำงานครับ ในรายงานของกระทรวงสวัสดิการยังระบุด้วยว่าเชื่อว่านะครับตัวเลขของผู้พิการที่ถูกทำร้ายนั้น น่าจะมีจำนวนที่สูงกว่านี้อีกมากครับไม่ใช่แค่ 1,699 คนแน่นอนมันต้องสูงกว่านี้อีกมากนะครับเพราะมีผู้พิการจำนวนมาก ที่ไม่กล้าเปิดเผยตัวนะครับไม่กล้าออกมาร้องขอความช่วยเหลือทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพราะความกลัวนะครับโอ้นี่เป็นเรื่องที่น่าเศร้านะครับ ประเด็นนะครับก็มีการพูดถึงว่าผู้พิการบางคนอาจจะกลัวถูกไล่ออกจากสถานพยาบาลหรือบ้านพักคนชราที่อาศัยอยู่ หรือกลัวว่าจะตกงานนะครับก่อนหน้านี้สถานีโทรทัศน์ NHK ของญี่ปุ่นนะครับก็เคยมีรายงานข่าวของชายชราวัย 70 ปีรายหนึ่งครับที่ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์และได้รับบาดเจ็บที่สมองนะครับกระทั่งต้องนอนรักษาตัวที่บ้านพักคนชราแห่งหนึ่งนานกว่า 13 ปีครับมีบาดแผลตามร่างกายถึง 70 แห่งแต่นอกจากนั้นยังพบว่าดั้งจมูกของชายชราผู้นี้ก็หักนะครับแขนข้างหนึ่งก็หัก โดยชายชราไม่สามารถบอกญาติที่มาเยี่ยมให้รับรู้เรื่องนี้ได้ครับเพราะได้รับบาดเจ็บที่สมองนะครับแต่ระหว่างนี้ก็มีข่าวว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังสอบสวนคดีนี้อยู่คือยอมไม่ได้นะครับว่าชายชราคนนี้ทำไมถึงบาดเจ็บขึ้นมาเยอะเหลือเกินนะครับแขนหักอะไรต่างๆเหล่านี้ครับผู้พิการเป็นกลุ่มคนที่รัฐบาลทุกประเทศนะครับจำเป็นต้องควรให้ความสนใจต้องให้ความสนใจนะครับและควรให้ความสนใจและก็ต้องให้ความช่วยเหลือเพราะผู้พิการเขาช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ครับและไม่อยากจะเป็นภาระแก่ใครนะครับแต่เมื่อเขาไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้สิ่งที่จะเป็นกำลังใจและทำให้ผู้พิการสามารถใช้ชีวิตต่อไปได้นั้นก็คือน้ำใจนะครับย้ำตรงนี้เลยนะครับคือน้ำใจ และความช่วยเหลือนะครับจากสังคมรวมทั้งสวัสดิการการดูแลการรักษาพยาบาลและสิทธิอันพึงมีพึงได้ที่รัฐบาลควรจะจัดให้ครับอันนี้เริ่มต้นที่ญี่ปุ่นนะครับเป็นการวิจัย ต่อเนื่องกันค่อนข้างดีครับทั้งคนชราทั้งคนพิการนี่โดนกันหมดนะครับถ้าเป็นทั้งคนชราแล้วก็พิการอีกนี่ก็โอ้โห ลำบากพอสมควรแต่รัฐบาลเขาก็ให้ความใส่ใจในเรื่องนี้พอสมควรเลยนะครับก็ถือว่าดีนะครับในกรณีนี้อย่างน้อยก็มีการวิจัยแล้วก็มีการประกาศใช้ออกมานะครับ ไหนๆเราพูดถึงเรื่องนี้แล้วนะครับก็ไปถึงเรื่องของสัตว์ทดลองนะครับเพื่อมนุษยชาติอันนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่หลายๆคนก็ทนไม่ได้นะครับนักเขียนรางวัลโนเบลของญี่ปุ่นอย่างเคนซูโรโอเอะเนี่ยเดิมทีก็เป็นกับภรรยาเนี่ยนะครับตอนเป็นแฟนกันเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัย ก็เป็นคนรับจ้างอาจารย์เนี่ยนะครับเป็นคนฆ่าสัตว์ต่างๆเหล่านี้พวกหนูพวกแมลงอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับเพื่อให้อาจารย์เอาไปทดสอบ สุดท้ายเขาก็เลยไม่ทำนะครับเขาก็มันนึกขึ้นได้ว่าไอ้การที่ ตัวเองได้ฆ่าไอ้สัตว์ทดลองพวกนี้ก็เปรียบได้ว่าสัตว์ทดลองเหล่านั้นก็ไม่ต่างจากประเทศชาติของตัวเองคือญี่ปุ่นนะครับที่อยู่ภายใต้อำนาจของอเมริกาตอนนั้นเขาคิดอย่างนั้นก็เลยเลิกทำงานนี้นะครับปรากฏว่าตอนนี้นะครับในธรรมชาติของสัตว์นะครับนักล่าจะฆ่าเหยื่อเพื่อประทังชีวิตนะครับหนึ่งชีวิตเพื่ออีกหนึ่งชีวิตได้อยู่รอดอันนี้เป็นวัฏจักรของธรรมชาติเป็นวงจรเป็นกฎเกณฑ์ที่ก่อเกิดให้ระบบนิเวศของโลกขึ้นมานะครับแล้วก็ทำให้เกิดสมดุลธรรมชาติมานานหลายล้านปีนะครับหลายล้านล้านปีด้วยซ้ำไม่ใช่แค่หลายล้านปี หลายล้านล้านปีนะครับและในวงจรธรรมชาติเหล่านี้ ยังก่อให้เกิดการวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตนะครับเพื่อให้อยู่รอดได้นานที่สุดให้พ้นจากการถูกล่าหรือโรคร้ายนะครับจนกว่าสัตว์จะบรรลุจุดหมายสูงสุดแห่งชีวิตคือการสืบเผ่าพันธุ์ให้ดำรงคงอยู่ต่อไปครับแต่สำหรับมนุษย์แล้วครับการฆ่าสิ่งมีชีวิตอื่นนั้นมีเหตุผลเหนือไปกว่าการใช้เป็นอาหารนะครับเพราะมนุษย์ยังใช้สัตว์ มาเป็นตัวแทนในการทดลองสารเคมีนะครับทดลองสารอินทรีย์ชนิดต่างๆเพื่อใช้ในการสร้างเวชภัณฑ์เครื่องสำอางหรือในการทดลองอื่นๆครับ มีรายงานจากเว็บไซต์ Daily Mail นะครับของอังกฤษเปิดเผยว่าในปี 2555 ที่ผ่านมาเฉพาะในกลุ่มมหาวิทยาลัยบนเกาะอังกฤษ เพียงแห่งเดียวนะครับมหาวิทยาลัยของอังกฤษนะครับบนเกาะอังกฤษแห่งเดียวเนี่ยมีการฆ่าสัตว์ทดลองชนิดต่างๆตั้งแต่หนูนะครับลิงสุนัขจนถึงนกอีมูมากกว่า 1,300,000 ตัวนะครับในจำนวนนี้เป็นหนู 978,259 ตัวครับปลา 2,785,278,586 ตัวนะครับหนูใหญ่นะครับหนูใหญ่ 51,218 ตัวกบนี่ 5,552 ตัวเป็นรายละเอียดเลยนะครับข้อมูลนก 4,226 ตัว ไก่ก็ 2,953 ตัวนะครับสัตว์เลื้อยคลาน 2,040 ตัวครับลิง 124 ตัวสุนัข 10 ตัวครับแมว 2 ตัวและนกอีมู 6 ตัวนะครับจำนวนนี้ก็จะเห็นนะครับหนูทดลองเนี่ยถูกฆ่าหนูเนี่ยถูกฆ่ามากที่สุด 978,259 ตัวส่วนปลานั้น 278,586 ตัวนะครับ มหาวิทยาลัยเอดินบะระนะครับฆ่าสัตว์ทดลองมากที่สุดถึง 26,341 ตัว รองลงมาได้แก่มหาวิทยาลัยออกซฟอร์ดและก็เคมบริดจ์มหาวิทยาลัยใหญ่ทั้งนั้นนะครับกลุ่มมหาวิทยาลัยบนเกาะอังกฤษนะครับต่างกล่าวเป็นเสียงเดียวกันว่าการฆ่าสัตว์ทดลองเป็นไปเพื่อประโยชน์ของมนุษยชาติครับแม้การทดลองนะครับบางอย่างจะทำให้สัตว์ตายอย่างทรมานมากนะครับเช่นการให้หนูสูดดมไอน้ำไอนะครับสูดดมไอของน้ำมันดีเซลเพื่อทดลองถึงผลเสียจากการสูดดมไอระเหยของน้ำมันครับและการเพิ่มระดับความเครียดของตัวอ่อนในครรภ์ของสัตว์ทดลองเพื่อดูว่าเมื่อตัวอ่อนคลอดออกมาแล้วจะมีผลผิดปกติทางจิตอย่างไรบ้างโอ้โหนี่ทรมานมากนะครับ ตัวเลขเหล่านี้มาจากการเปิดเผยของสหภาพรณรงค์การยกเลิกการผ่าทดลองนะครับขณะที่สัตว์ยังมีชีวิตนะครับที่มีชื่อย่อว่า BUAV นะครับที่กำลังรณรงค์ ชาวอังกฤษให้ความ ให้มีภาวะที่ต้องร่วมกันนะครับมีความรู้สึกร่วมกันที่จะกดดันมหาวิทยาลัยหรือสถานศึกษารวมทั้งศูนย์วิจัยต่างๆให้ยกเลิกกระบวนการผ่าตัดสัตว์ทดลองนะครับระหว่างที่ยังมีชีวิตอยู่โดยระบุว่าเงินสนับสนุนการทดลองแบบนี้มาจากเงินภาษีของชาวสหราชอาณาจักรนะครับจึงไม่ควรสนับสนุนการฆ่าสัตว์แบบทรมานเช่นนี้ต่อไปนะครับอันนี้เป็นเรื่องของมนุษยธรรมนะครับเป็นเรื่องของ คุณธรรมนะครับจริยธรรมในใจที่บอกว่ายังไงก็ตามสัตว์โลกทั้งผองนั้นเป็นพี่น้องกันนะครับจะมาคิดว่าจะเป็นประโยชน์ต่อมนุษย์แล้วก็มองสัตว์ทดลองเนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่จำเป็นหรือเป็นเพียง สิ่งหนึ่งนะครับที่จะต้องถูกกระทำอย่างนี้ก็ทำให้โลกนั้นอยู่กัน ด้วยความรู้สึกที่มันอะไรครับมันรู้สึกหมิ่นเหม่มากต่อความเป็นจริยธรรมนี่คือสำนึกที่มันควรจะเกิดตั้งนานแล้วแต่ว่าก็มีข้ออ้างแบบนี้แหละครับว่าสัตว์ทดลองคือสิ่งที่จะช่วยนะครับให้โลกนั้นได้ค้นพบอะไรใหม่ๆโดยเฉพาะวิธีการรักษาวิธีการดูแลชีวิตของมนุษย์นะครับทั้งหมดทั้งสิ้นนี้คือพบโลกนะครับวันที่ 18 พฤศจิกายนหลังคืนวันลอยกระทงนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขในการเริ่มต้นทำงาน ของสัปดาห์ในวันนี้ครับเวลาของพบโลกหมดลงผมสกุล บุณยทัตเป็นผู้ดำเนินรายการพบกันใหม่ในวันพฤหัสบดีสวัสดีครับ
พบโลก